นี่คือสนามรบแห่งสุดท้าย เป็นสังเวียนที่เหล่าตำนานได้ถือกำเนิด ศึกแห่งเกียรติยศกำลังจะเริ่มต้นขึ้น สิบแปด ทีมชั้นนำจากทั่วทุกมุมโลก ต่อสู้ห้ำหั่นเพื่อช่วงชิง Aegis of Champion และมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะได้สลักชื่อลงบนหน้าประวัติศาสตร์อันเป็นนิรันดร์ The Play ร่วมกับ Light Fury ภูมิใจเสนอ คุยก่อนแข่ง The International ครั้งที่ สิบ ทีม Secret เผด็จการรวมศูนย์แห่ง Dota หนึ่งสมองบัญชาการ สิบ มือ สุดยอดทีม tier ศูนย์อันดับหนึ่งของโลก ที่เพียบพร้อมไปด้วยผู้เล่นที่เก่งกาจ โดยมีศูนย์กลางเป็นยอดกัปตันแห่งวงการอย่าง puppey ที่ครองแชมป์ออนไลน์ยาวร่วม หก เดือนติด โดยไม่มีใครล้มได้ จนได้ฉายาว่าเป็นพระเจ้า หรือถ้าจะพูดให้เข้ากับสถานการณ์บ้านเมืองก็คือแชมป์โควิดนั่นเอง ซึ่งไม่ว่าจะปีไหนๆทีม Secret ภายใต้การนำของ puppey ก็มักจะทำผลงานได้ดีเกือบตลอดทั้งซีซั่น แต่พอเข้าใกล้เดือนสิงหาคมทีไรคำสาป Ti ก็มักจะทำงาน จากที่เริ่มต้นมาดีๆ ทีมก็รวนกันไปหมด ทำให้จนถึงตอนนี้ทีม Secret ก็ยังเป็นทีมที่ไม่เคยได้แชมป์ Ti เลยแม้แต่หนเดียว หลังจากจบ Ti เก้า ด้วยอันดับ สี่ ทางทีมก็ได้เปลี่ยนแปลงผู้เล่นที่อยู่กันมาอย่างยาวนานกับทีมอย่าง MidOne ซึ่งถ้าจะว่ากันจริงๆแล้ว ถึงแม้ฟอร์มใน Ti เก้า จะไม่ปัง แต่ก็นับว่าเสียหายหลายแสน เพราะผู้เล่นระดับ MidOne นั้น หาตัวแทนกันได้ไม่ง่ายเลย แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่า ตาวิเศษของ puppey มองได้อย่างเฉียบขาด นอกจากจะโยกนิชากลับมา mid lane แล้ว ยังคว้าเอาตัวผู้เล่นตกกระป๋องอย่างมาทำมาแมน ที่ล้มเหลวกับทีม Chaos Sport Club จบ Ti เก้า ด้วยอันดับสุดท้ายแบบไม่มีภาพไม่มีอนาคตเข้ามาเล่นในตำแหน่ง carry จากน้องมะตูมที่เป็นได้เพียงแค่พระรองของพระเอกที่ชื่อว่ามิราเคิลได้ถูก puppey นำมาเจียระไนใหม่นำเอาจุดเด่นของมะตูมที่เล่นบรรดาฮีโร่เฉพาะทางอย่างไลแคนบรูดมาเธอร์และโลนดูอิดได้เป็นอย่างดีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ อีกทั้งยังเปิดฮีโร่มากมายหลากหลายตัวที่พี่กี้ไม่เคยให้มะตูมเล่นทำให้ทุกคนได้เห็นว่ามะตูมไม่ใช่แค่ carry พระรองที่เล่นได้แต่ฮีโร่ตัวเก่งหรือทำ space ให้คนอื่นไปวันๆแต่ก็สามารถเล่น carry แบกเกมได้เหมือนกันทำให้ภาพรวมของทีม Secret ในตอนนั้น พร้อมที่จะออกล่าความสำเร็จ
Baz is trying to make his way away, but he can't actually get away from the Fissure. He's down dead. Ice Side's gonna be caught by the Enchant as well. YapzOr says, "You're not going anywhere, my friend. D J, you're gonna be caught as well," and that's it. G G. YapzOr.
ดังที่เกริ่นไปแล้วว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบ เกิดโรคระบาดทำให้การแข่งขัน ti10 นั้นถูกยกเลิกไป ทีม Secret ก็ได้เข้าแข่งขันทัวร์ออนไลน์รวมหลายทัวร์นาเมนต์ด้วยกัน ที่น่าตกใจก็คือ พวกเขาเคยทำสถิติชนะรวดติดต่อกันถึง แปด ทัวร์นาเมนต์ แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นใน หก รายการใหญ่ พวกเขาเอาชนะคู่แข่งในรอบชิงด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ ทั้งหมด จนมีมีมแซวเหล่าทีมที่แพ้ทั้งหลายว่าเป็น สามศูนย์ คลับ โดน สามศูนย์ กันหมดด้วยความเท่าเทียม และกุญแจที่ทำให้ก้าวมาสู่ผลงานระดับนี้ได้ก็คือ การรู้จักพัฒนาต่อยอดสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไปอีก หรือแม้กระทั่งการสรรสร้างสิ่งใหม่ๆเข้ามาสู่ Dota เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากการพัฒนาแผนแบ่งทรัพยากรที่ Alliance เคยทำไว้ใน ที ไอ สาม draft โลภใช้ทรัพยากรเยอะ แต่มีจุดเด่นที่เลนของ Secret นั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่า เมื่อเลนแข็งแกร่งกว่าก็มีทรัพยากรตุนไว้มากกว่าทำให้เล่นได้ก่อนแล้วเปิดพื้นที่ให้ตัวเองฟาร์มกันทั้งทีม จากนั้นก็มาเจอกันเมื่อไอเทมครบ แล้ว snowball ไปจนจบด้วยการเล่นแบบเป๊ะๆไร้ที่ติ จนมีคำเปรียบเปรยว่า ถ้าแพ้เลนให้กับ Secret ก็คือแพ้เกมไปแล้ว แต่รู้ทั้งรู้ก็ยังเกิดคำถามอยู่ดีว่าจะชนะเลนมันยังไง และไม่มีใครลอกเลียนแบบแผนนี้ได้เลย key หลักๆ ที่ทำให้แผนนี้มีความเฉพาะตัวก็คือ แนวทางการเล่น support โลภของทั้ง puppey และยับซอ ในกรณีของยับซอ ขอตัดบทแค่แย่ง last creep กับ last hero เพื่อนเอา แต่ในกรณีของ puppey คือการเล่น sup ห้าโดยแบ่งเวลาไปทำอย่างอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นการแยกดันด้วย Puck หรือ Weaver แย่งฟาร์มป่าศัตรูด้วย Chen หรือ Enchantress การเล่น Keeper of the Light ที่ทั้ง def ทั้งดัน มีตัวตนใน map อยู่เสมอทำให้ขึ้นของที่มีประโยชน์ใน fight อย่างเหรียญลดเกราะหรือ heal ได้ไว ถ้าตายก็มีเงินตุนไว้ buyback มารักษาโมเมนตัมต้นเกมของตัวเองไว้ตลอด กระทั่งการนำ hard pull หรือก็คือการลาก creep แค่ครึ่ง wave มาใช้ในการแข่งขัน เพื่อให้ศัตรูต้องเลือก react ระหว่างจะมาเล่นในเลนหรือนอกเลน เป็นการตัดทรัพยากร offlane ฝั่งตรงข้าม และ creep จะไม่ดันสูงเกินไป หรือแม้กระทั่งการตัดกำลังทางอ้อมด้วยการทำ courier snipe หรือตัดไก่ส่งของนั่นเอง นี่ยังไม่นับรวมพรสวรรค์การเป็น drafter อัจฉริยะของ puppey การจะชนะ Secret ได้ใน draft นั้นจึงเป็นเรื่องยาก ประกอบกับ gameplay ก็ทำได้ดี จึงทำให้ Secret ในช่วงเวลานั้นเป็นทีมพระเจ้าด้วยประการฉะนี้แหละ แต่ทว่าวัฏจักรของ Dota ไม่มีใครเก่งค้ำฟ้าตลอดไป ในเมื่อทีมคุณเก่งนักเก่งหนา พระเจ้าตัวจริงอย่างไอฟล็อกก็จะลงทัณฑ์คุณด้วยการ nerf ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่ามันคือการ nerf Secret อย่างชัดเจน Puck Weaver โดน nerf ในเลน Courier Snipe โดน nerf ราคา ตัวโหดของยับซออย่างรูบิกและเอิร์ธเชเกอร์ก็ตก meta กลไกการ comeback ก็กลับมามีผล ประกอบกับการที่ทีม Secret ใช้เวลาพักร้อนบ่อยเกินไปทำให้ฟอร์มที่เคยเป๊ะก็มี misplay อยู่บ่อยครั้ง หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เห็นความเข้มของทีม Secret อีกเลย ยิ่งใน Major สุดท้ายของปีนี้ก็จบอันดับโหล่กลับบ้านอย่างไว แต่ถ้าจะคิดในแง่ดีก็อาจจะเป็นการแก้เคล็ดทิ้งฟอร์มตกก่อน ที ไอ ถือเป็นการผ่อนแรงเพื่อรับศึกใหญ่ในเดือนตุลาคม carry ผู้มีหมีเป็นเพื่อน มาทำมาแมน รัตเซ่อุลไปเลเนนผู้เล่นระดับแชมป์ ที ไอ อดีตพระรองของมิราเคิลที่มาค้นพบความสบายในการยืนเลนกับ sup ห้าที่ไม่ได้เลี้ยงเลนด้วยลำแข้ง ความโดดเด่นของมะตูมนั้นอยู่ที่ฮีโร่เฉพาะทาง ทั้ง Lycan Broodmother และ Lone Druid ทีแรกทุกคนก็นึกว่ามาตูมเล่นได้แค่นี้ ที่เหลือคือตัวสร้าง space ต่างๆ ได้สลับไปเล่นในตำแหน่ง mid บ้างตอนที่อยู่กับทีมลิควิดแต่พอมาอยู่กับ puppey จึงทำให้มาตูมได้โชว์ความเป็น carry อย่างเต็มตัว และจากผลงานเราสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าเขาสู้พี่เคิลได้แน่ๆ หรืออาจจะก้าวข้ามเลยด้วยซ้ำไป ทักษะเฉพาะตัวอาจจะไม่ใช่ carry ระดับ S tier แต่ก็ถือว่ามีความสามารถโดยรวมสูง ตัดสินใจได้อย่างเยือกเย็น บวกกับ hero pool ที่กว้าง เล่นได้หมดตามที่ Puppey ต้องการ ถือว่าไปได้ดีเคมีเข้ากันกับทีม Secret
He is ripping into Sumail. That damage was intense against a hero that had so much armor. Koif almost getting caught, but he managed to skewer up the cliff. Let's go back into the Roshan pit, says Matumbaman. And he will finish off. Get the Aegis Shard and Cheese. Back into play they go, but this is insane. Matumbaman, he will take all challengers right now. The R P just to be thrown down, and they do manage to finish off uh, Puppey, but still, they're really going to go for this one. They have to try and go for the kill on Zai while kiting out Matumbaman. Koif almost getting three shot, four shot rampage for him. Sumail doesn't have damage left anymore. Matumbaman, double rampage for him. Zai, he's just slowing him down at this point and let Matumbaman do the work. Double rampage.
นักฆ่าเลือดเย็น มิคาวจานโคสกี้ อดีต carry ดาวรุ่งของทีม Secret ที่ย้ายมาประจำการในตำแหน่ง mid lane มีไม้ตายเป็น carry เลนกลางอย่างม็อฟฟิงที่สามารถล่อแบนคู่แข่งได้เสมอ ก็เพราะว่าม็อฟฟิงของเขานั้น The Next Level Play แล้วจริงๆ
He just ripped him apart. Nisha, he's still going for that S F with the B K B fading, but Kuman is on his trail. He wants him. He does manage to turn into a P A, jumping to his ally and Puppey. Now wave farming a little bit farther backwards. The S S ultimate stolen by Yapzor actually helps get the kill onto no one. Now they turn back for revenge. Science is dead. Kuman on the run and E-Blade shotgun to the face with a telekinesis holding him there. Can he jump over to Solo? He can't. He's dead.
สำหรับนิชาจะเป็น mid สไตล์ฟาร์ม โดยอาศัยความเป็น carry เก่า ซึ่งสามารถเล่นได้เสถียรมากกว่า mid ทำเกมมาก อย่างเช่นตัวที่อัปมงคลที่สุดที่เห็นแล้วแพ้เป็นส่วนใหญ่ก็คือไทนี่ จับมาเล่นเมื่อไหร่เล่นไม่ค่อยออกจริงๆ แต่การทำเกมก็ไม่ถึงขั้นเป็นข้อด้อย เพราะสามารถเล่นได้โดยอาศัยการยืนเลนที่แข็ง และ movement ที่ดีเป็นหลัก ฮีโร่ตัวเด่นของนิชาได้แก่ มอฟฟลิง โอ ดี และเอมเบอร์สปิริต
These kills, working with Zai, the negative armor, they crit through, but they need the bigger kills. A support, a, a kill on Kunkka is the bigger one to claim. Faith Bian wants to try and help out. They've got the disarm. Sven comes in with a Warcry thanks to the buyback. They get the stun over on Tanisha. He needs a little bit more distance. A jump up. He goes for the <laughs> over the Oracle. Displayed himself for half a second. Back to the Mass Serpent Wards. Fight undercover. The stun will be there onto the Phantom Assassin. Zai wants to help by being standing a little bit further away.
He's life stealing off the daggers.
He gets ultra killing so hard. Now he jumps back down again. Over towards the Beastmaster. Continue the stuns all you want, but Satanic is just great. So is the Roar, but P A, the Warstorm. Wait, really? The creep is delaying this fight, and now Nisha goes on a rampage. It's unbelievable. This Phantom Assassin. Assassins are meant to be stealthy. He's in your face. He's the real roar of this game. B K Bs to dodge the Stormbolt. A double rampage. Nisha, do it solo. Give me a triple rampage. You're gonna get it. A stun. It's only delaying the inevitable. It's a triple rampage for Nisha.
Offlane สมบูรณ์แบบใส่ลูดวิกวอร์เบิร์ก เพื่อนรักอาร์ติซี่เจ้าของกิลอาร์ติซี่ตัวจริง พ่วงตำแหน่งลิเบโร่ของทีม Secret ที่คอยเติมเต็มแผนของทีมได้หมดตามที่กัปตันต้องการ นอกจากนี้ยังมีทักษะการยืนเลนที่แข็งโป๊กทำให้ยับซอสามารถออกไปโรมมิ่งได้ตามแผนที่วางเอาไว้ และจงจำเอาไว้ว่าชายผู้นี้เกิดมาเพื่อเล่น offlane โดยแท้จริง ฮีโร่ตัวเด่นของไซก็คือ อะไรก็ได้แล้วแต่กัปตันจะสั่ง จัดมาได้หมดถ้าสด พอ
To get close enough for the Light Strike raid. They're actually still close enough for a Cold Arrows. Maybe F S G can land this one. He's going to turn around with the double Ion Shell, go straight for Lil. He's going to be able to pick up the kill. Unbelievable play by Sai.
No way.
He might even get out. He health potions up, trying to dodge, turns around and goes again.
Oh, he's going for the kill.
F S G almost there, gets the kill.
Sup สี่จอมขี้ลาดเนตรวงแหวนแยบซอยาซีดจระแดด support สี่คู่บุญ puppey ที่อยู่ด้วยกันมานานเกิน สี่ ปี แยบซอโดดเด่นที่ฮีโร่สองตัวที่ใครๆก็ต้องกลัวและต้องแบนใน draft ก็คือเอิร์ธเชคเกอร์และรูบิก แต่ในช่วงหลังฮีโร่สองตัวนี้กลายเป็นไม่เข้า meta และ sup สี่สไตล์โลภก็มีประสิทธิภาพลดลงตาม patch ทำให้ช่วงหลังๆแยบซอก็เหงาไปเหมือนกัน ไม่โหดจัดเหมือนตอนที่กำลังฟอร์มดี แต่แม้ว่ายังไงทักษะส่วนตัวของเขาก็ยังคงหวังพึ่งพาได้
Puppey looking to get punished. The Sunstrike's going to be off the mark. The ult comes out, but Ramzes moves it with the B K B. The Supernova's there. R P controlling mid one, making sure he can't hit the egg down as they'll kill him once.
He stole it. He did steal it. YapzOr also has the Blink Dagger.
Let's see if they can make a big counter play here. Now V P and Dida are having to back away. YapzOr jumping in.
Gets three.
Oh, ho, ho, ho! YapzOr! Absolutely beautiful. Comes in.
The Mastermind puppey คลีเมนต์อีวานอฟ ยอดกัปตันขมองอิ่มอดีตแชมป์ TI หนึ่งในกัปตันทีมที่เก่งที่สุดในโลก ที่หลายๆ คนเฝ้าฝันอยากจะเล่นร่วมกันกับเขาสักครั้ง puppey จัดเป็น key man สำคัญของทีม draft ดีสั่งการเก่ง เป็นผู้กุมบังเหงียนของทีม ราวกับทีม Secret มีหนึ่งสมองและ สิบ มือเป็นอันหนึ่งอันเดียว นอกจากนี้ puppey ยังเป็นคนกล้าทดลองแผน ไม่ว่าจะเป็นแมตช์เล็กแมตช์ใหญ่มักจะทำเซอร์ไพรส์ได้เสมอ หรือแม้กระทั่งการก๊อปแผนของคู่แข่งที่มองแล้วว่ามัน work เรียกได้ว่าเป็นทั้งผู้นำ meta และผู้พัฒนาในคราวเดียว แต่ปัญหาของ puppey ก็มีอยู่ตรงที่ว่า ในตอนนี้เขายังคงหาทางออกให้กับทีมในตอนฟอร์มตกไม่ได้ ในเมื่อเขาคือศูนย์รวมของอำนาจสั่งการทำให้ในช่วงเวลาเช่นนี้เหล่าลูกทีมก็ช่วยได้แค่ส่งกำลังใจ หรือคำแนะนำเล็กๆ น้อยๆเท่านั้น ทักษะส่วนตัวของ puppey อาจจะไม่ได้เก่งมากมายระดับ top server แต่การเล่นแบบเป็นทีม การเล่นเพื่อเอาชนะในการแข่งขัน เขาคือคนที่เก่งเอามากๆ และจะโดดเด่นมากถ้าเขารวย ณ เวลานี้ puppey ถือว่าเป็นคนสุดท้ายแล้วที่ได้ไปแข่ง TI ในทุกปี ฮีโร่ตัวเด่นของเขาคือเชนและเอนชานเทรด
A two oh, hook missing. Arsal wanted him. Genji's almost dead. He is. Arsal will follow. The Sprout makes him look
Wrong way round, level death, pops the Artstyle's head. Puppey picks up an Ursa Warrior. He just wants to get the stun. The Sprout is almost back. Puppey has no mana. The Sprout will hold him. The Sprout needs to hold him. It's blocked by the Ursa Warrior. What micro coming out from Puppey. The man is a genius.
มาว่ากันถึงภาพรวมของทีม Secret การจะก้าวกระโดดไปข้างหน้าให้ได้ไกลๆ คุณก็ต้องเดินถอยหลังเพื่อรับแรงส่งก่อน ในตอนนี้ทีม Secret ดูเหมือนกำลังจะเข้าสู่ช่วงผ่อนแรงเพื่อรับศึกใหญ่ สังเกตจากที่พวกเขาพักร้อนในช่วงกลางซีซั่น หลังจากนั้นฟอร์มก็ไม่เคยกลับมาเหมือนเดิม และมะตูมยังเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้อีกว่า การที่พวกเขาเล่นแปลกๆไปบ้าง ก็เพราะทีมซุ่มทำอะไรบางอย่าง เพื่อพัฒนาให้ทีมไปสู่อีกระดับ ซึ่งถ้าจะว่ากันตามตรง เราเองก็ยังมองไม่เห็นว่ามันคืออะไร เพราะตลอดเวลาระยะหลังมานี้ทีม Secret ก็ไม่ได้เปิดแผนหรือว่าเล่นอะไรใหม่ๆ ให้เราได้ดูอีกเลย ประกอบกับแผนเดิมๆก็โดน nerf ยับซะขนาดนั้นทำให้สไตล์การเล่นของทีม Secret ไม่ได้เปรียบอย่างที่คิด การที่คุณเป็นทีมเบอร์หนึ่งก็ย่อมมีหลายทีมมาศึกษา และเห็นได้ว่าเริ่มมีหลายครั้งมากขึ้นที่แผนของทีม Secret ถูกจับทางได้ ด้วยการแก้ทาง สาม อย่างนี้ หนึ่ง คือเอาชนะในเลน แต่เท่าที่ดูก็ไม่มีทีมไหนทำได้อย่างเด็ดขาด สอง คือเล่นจังหวะเร็วจี้ให้ Secret เกิดความผิดพลาดเอง ทีมที่ทำแบบนี้ได้ก็เห็นจะมีแต่ โอ จี Nigma และ Liquid ซึ่งก็ใช่ว่าจะได้ผลเสมอไป สาม คือการเล่นดึงเชงแบบจีน ในเมื่อเราเล่นไม่พลาด ทีม Secret ก็จะลงโทษจากความผิดพลาดของเราไม่ได้นั่นเอง ตามทัศนะของ LF ถ้าดูจากสภาพ patch ในตอนนี้แล้วแล้วก็ คงต้องบอกว่าไม่ค่อยจะมีภาพทีม Secret ได้แชมป์สักเท่าไหร่ ถ้า Secret ไม่สามารถสร้างสไตล์การเล่นที่ไม่เหมือนใคร จนยากแก่การจับทางได้ขึ้นมา ความหวังก็คงลดลง เพราะดูจาก meta ก็ไม่ได้เข้าทาง Secret สักเท่าไหร่ แต่จุดเด่นที่ยังคงพึ่งพาได้อยู่เสมอของทีม Secret ก็คือ skill ส่วนตัวของแต่ละคนที่อยู่ในระดับสูง ทั้งฝีมือและการเข้าขากันเป็นทีม การเล่นตาม formation ที่แพ็คแน่นไม่มีใครแตกแถว การกระจายคำสั่งที่กระชับและรวดเร็ว ถ้าสามารถเรียกฟอร์มได้แบบปีที่แล้วกลับมาได้ อย่างน้อยการเล่นที่เป็นปึกแผ่น มีข้อผิดพลาดน้อย แล้วขยี้ misplay ศัตรู ก็น่าจะยังทำให้ทีมไปได้ไกลใน ti10 หนนี้ แต่ก็นับเป็นอีกทีมที่เรายังคาดเดาอะไรไม่ได้มาก มันถึงได้ชื่อว่าทีม Secret ยังไงล่ะ เขียนโดยหลังเขาเล่าโดยเรนโบว์ฟิก แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปเร็วๆนี้